นูนิวจ้ะ
นูนิว
มีได้กี่ภาษา
เอ่อหลักๆประมาณสามครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีไทยอังกฤษแล้วก็จีนครับ
ชวนแฟนๆชาวจีนมาดูรายการเราสิไหนลองสักนิดหนึ่ง
มาดูรายการศึกสิบสองราศี
请大家多多支持这个节目ศึกสิบสองราศี节目นะครับ
เอ
เอ
อ
อ เขายังมีความสามารถพิเศษนอกเหนือกว่านั้นอีกนะยังเลียนแบบเสียงอะไรต่างๆได้อีกด้วย
เรียนเสียง
อ๋อทำเล่นทำเล่นๆครับ
ทำผมทำผมทำผมมันต้องฉีดสเปรย์
อ๋อจีจีสเปรย์ผมครับ
เสียงสเปรย์ผมลองสักนิด เออ
ไม่เหมือน
เออ
เออแล้วมีเสียงอะไรอีก
ทำเสียงอะไรได้อีก
เสียง
โทรศัพท์สั่น
โทรศัพท์ครับ
อ่าโทรศัพท์
เออ อืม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 
เอ้ย
อืม
เอ้ย
อืมอืม
ครับ
ราศี
ราศี สิงห์ครับผม
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ตอบตัวเองเลย
ตอบตัวเองเลยเพราะว่าอยากยอดขายพุ่งฮะเพราะว่าปีนี้จะเปิดแบรนด์ครับผม
เพราะอะไร เขาขายอะไร แบรนด์
อ๋อ
ใช่ชื่อแบรนด์ซูเปอร์ซันครับผมก็จะเป็น
ซุปเปอร์ซัน
แบรนด์เกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของที่เราอยากจะทำออกมาหลักๆก็เป็นเสื้อผ้าครับ
อ่า อ่า
ทำไมถึงซันล่ะเพราะว่าเราชื่อซีทำไมไม่ซูเปอร์ซี
เออ
จริงๆซูเปอร์ซันเราเราชอบคำว่าซูเปอร์แล้วก็ซันชายคือชื่อด้อมเราก็เลยมีคำว่าซันก็เป็น
อ๋อ
อ๋อ
แบบซูเปอร์ซันอะไรเงี้ยครับหลายๆคนอาจจะ
อ่าผู้คนเขารู้อยู่แล้วแฟนๆรู้อยู่แล้ว
ใช่หลายๆคนอาจจะคิดเป็นครีมกันแดด
เออ
แต่ที่จริงเป็นเสื้อผ้าแต่อนาคตอาจจะมีครีมกันแดดก็ได้
เออเพราะตอนแรกแบบซูเปอร์ซันแบบครีมกันแดดแน่เลยอย่างเงี้ย
เออ
แต่สองปีแล้วฮะที่ไม่ได้ทำมา
อ๋อนี่ คือตั้งใจจะทำมาสองปี
ตั้งใจจะทำ ตั้งใจทำมาสองปีแต่ไม่ว่างแต่ปีเนี้ยคือว่าง
เออ
ใช่
ว่างเหรอ
เออเรามีว่างเหรอ
เราสองคนนี้ว่างเหรอ
เอาเอาเวลาเอาเวลาอันน้อยนิดครับไปทำแบรนด์ใช่
หรอ
คือหมายถึงว่าอยาก
ก็พยายามหาทีม
ทำทำด้วยกันมาหรือทำคนเดียว
เอานี้เป็นแบรนด์ของตัวเองครับผมใช่
อืม
ครับ
หนูตอบว่าราศี
ครับ ตอนนี้แหละ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ก็
โอ้โห
ก็เพราะว่าเฮียมีแบรนด์ซูเปอร์ซันครับใช่ก็เลยช่วยช่วยขายเลยละกัน
อืม เออ
support ตลอดไป
ใช่ครับ ใช่ก็
จริงๆหนูก็มีแบรนด์ของตัวเองนะ
อาแบรนด์อะไรจ๊ะ
มียัง
แต่หนูยังไม่ได้ขาย
กำลังจะมีครับแต่ว่ายังไม่ได้ขายยังไม่ได้ออกมา
เป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
เป็นขนมครับจริงชื่อนุมินครับ
นุมิน
ชื่ออะไรนะ
นุมินครับ
นูมีนอุ้ยเหมือนแบบชื่อน่ารักนะ
มันมีวิตามินอยู่ข้างในครับ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่เป็นขนม
มัน
เวลาที่เราจะทำแบรนด์อะไรเงี้ยเราต้องแบบแต่งเพลงมาเพื่อให้แบบคนจำง่ายจำได้อะไรเงี้ย
อ๋ออยากมีเหมือนกันนะครับ
เออ เออร้องเพลงให้พวกเราฟังแบบนิดนึงได้ไหม
แต่ว่าทอง
ให้ลองได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ร้องได้เลยครับพอผมนับหนึ่งสองสามคุณร้องได้เลยนะครับผม หนึ่งสอง ร้องเรื่องร้องคนเดียวใช่ไหมต้องร้องคนเดียวใช่ไหมเอาคน
เออนี่เดี๋ยวโดนแฟนคลับนะ
อ๋อเหรอโดนไปขับด่าเหรออ๋อร้องคนเดียวนะร้องคนเดียวเขาต้องช่วยไหม
เออไม่โดนครับ ครับ
เดี๋ยวผมเป็นหางเสียงให้
ซีต้องช่วย เป็นหางเสียงเ
มา
โอเค
ป็นหางเสียง เป็นหางเสียง
ห่างเครื่อง
ห่างเครื่อง
อ๋อ
พร้อมร้องบ่อยไหมร้องบ่อย
อาจารย์
ผมไม่ร้องแล้ว
โอเคโอเคร้อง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 ไม่แกล้งละเชิญ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมันมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
เฮ้ย ร้องเพราะมากอ่ะ
อ่ะครูว่ายังไง
สุดยอดค่ะคุณได้ไปต่อ คุณได้ไปต่อ
คือบางคนพี่ลิงบอกว่าดีแล้วใช่ไหมมีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันเด็กๆเอาจริงเขาเป็นนักร้องรุ่นพี่อยู่ในวงการมานานมาก
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
เขาบอกว่าเขาอยากจะสอนนูนิวนิดนึง
โอเค
อ่ะนิกกี้
ห้าปีหนึ่งงานจ้างครับ
เพลงอะไร
อ้อนแอครับสมัยก่อนครับ
ลองสักนิดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ อายนะเนี่ย
มาถึงลีค่ะ
ครับ
แล้วลีตอบว่าราศี
กรกฎครับน้อง
กรกฎ
นิวฮะ
ทำไมต้องกรกฎ
คือน้องบอกว่าน้องจะขายของใช่ไหมฮะแล้วน้องสามารถพูดภาษาจีนได้ ภาษาจีนนี่คือเป็นภาษาที่ อ่ะฐานของน้องเขาเนี่ยซื้อแน่นอนผมว่ายอดขายถล่ม
ทรงอิทธิพลในอนาคตภาษาจีน
ใช่แล้วก็น้องลักษณะน้องเป็นหนุ่มขี้อ้อนด้วยเป็นคนขี้อ้อนผมว่าอันเนี้ยถูกใจคนหลายคนมาก ผมว่านุนิวครับ
นุนิวครับ
แล้วเบส
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ก็
หนูนุนิว
นูนิวเขาน่ารักอ่ะแฟนคลับเขาก็เยอะไปว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะสินค้าที่เขาจะขายได้รวมถึงอีเวนต์หรืออะไรก็ตามที่เขาอยากขายไปว่าขายได้ตอนแรกจะตอบตัวเองว่าแบบว่าขายได้แหละแต่ว่าปีนี้ก็รับแขกไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อย ก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะขายไม่ได้นุ่นนิวน่าจะขายได้ดีกว่าเราค่ะเจอนุ่นนิวตั้งแต่ปีแรกๆแล้วเขาก็น่ารักขึ้นน่ารักขึ้นน่ารักขึ้นนะเป็นว่าแฟนคลับเขาน่าจะเยอะไม่ว่าเขาจะขายอะไรคนก็น่าจะอยากซื้อเขาอะค่ะจริงๆ
แล้วนิกกี้ตอบว่าราศี
นูนิวครับ
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
เพราะว่านูนิวมาครั้งแรกครับต้องออกสักเทป
อ๋อตามอยู่
พี่ตามน้องน้องไม่ต้องห่วงพี่ตามน้องทุกเทป
ยังไงก็ได้
ตามทุกเทปไม่แล้วน้องเขาหน้าตาน่าน่ารักด้วยแล้วก็แฟนคลับน้องเขาเยอะแบบน้องเขาเนี่ยเวลาขายอะไรเนี่ยจะมี top spender นะแบบ top spender เนี่ยโหยอดขายก็ต้องแบบครั้งเป็นล้านอ่ะก็เลยแบบว่าเลือกน้องเขาแล้วก็สัญญาว่าจะตามน้องทุกเทป ขออย่างเดียวบอกแฟนคลับไปตามไอจีพี่หน่อย
มาตามด่าเหรอ
ฮะ
มาตาม
ตาม follow สิครับคุณไอ
ตามด่าทำไมอ่ะตอนนี้คนด่าอยู่แล้ว
เฮ้ยลิงอะไรวะ
เฮ้ยขอโทษ
เคยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนแบบปองร้ายเราอะไรเงี้ยเพราะอิจฉาเราอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆอาจจะมีบ้างครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
คือมาในรูปแบบไหนอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเอ่อ direct ไอ จี มาว่าครับ
เหรอ
ใช่ direct
มาว่าเราเรื่องอะไร
บางทีเขาก็จะส่งอีโมจิแบบหน้าอ้วกมาเยอะๆใช่ครับแล้วก็บางทีก็พิมพ์ว่ามาแต่ก็ไม่ได้สนใจเลยเท่าไหร่ครับ
ให้นุนิวตอบค่ะแล้วนุนิวตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ตอบตัวเอง
ตอบตัวเอง
จริงๆก็ ไม่ไม่รู้จะตอบพี่ๆคนไหนด้วยแต่ว่าเหตุผลหลักคิดว่าด้วยความที่ผมเป็นนักแสดงมาจากสายวายนะครับก็คนในสังคมเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่
อืม อืม
ค่อนข้างจะตีกรอบอาจจะมีอคตินิดหน่อยเกี่ยวกับนักแสดงสายวายครับว่าไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น
อืม อืม
แต่จริงๆก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันครับว่าตัวผมสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
อืม
โอ้เพลง
อืม เอ่อการแสดง
ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วเนอะว่าแบบว่าดีมากคือตอนนี้อยากแสดงอะไรเพิ่ม
อืม
ใช่ยังยังไม่ได้ลองเล่นบทที่แบบ ยากๆหรือว่า
ยากกว่านี้
ใช่ยากกว่านี้ครับ
อืม
อยากลองเป็นแบบ
เออ
ตัวแบบร้ายไหม
ยากครับใช่
นี่ลองร้ายกับพี่ไอซ์เงี้ยนี่มันเจอตัวร้ายมาไม่ชอบนุนิว
เนี่ยเหรอนุนิวที่เขาแบบชอบกันนักชอบกันหนา
เธออย่ามาพูดเลยให้คนมีลูกแล้ว
ทำไมฉันมีลูกแล้วแล้วมันทำไม
ของเก่าไม่มีใครเขาสนใจคนอย่างเธอหรอก
ดูนิวไปเท่าไหร่ตัวเสียมมันน่ากลัว
ของเก่า ไม่มีคนก็สนใจคนอย่างเธอหรอก
เจ็บจริง
รู้จักคำว่าของ
แป๊บนึงนะ
เธอก็เป็นเหมือน
เราเนี่ยร้ายสุดเลยนะลิง
เราก็แค่เขียนบทคนเขียนบทตัวเล็กๆในวงการบันเทิงส่วนมากคนเขาชอบว่าคนเขียนบท
เฮ้ยแต่เขาร้ายได้
ได้
ถึงเวลาร้ายร้ายได้
ก็ไม่จำเป็นต้องร้ายแบบตะโกนไงบางคนมันร้ายแบบเล็กๆน้อยๆได้ไงแต่ร้ายไงอ่ะโอเคพี่ซีมา
เออ นะ เขาก็ตอบตัวเอง ซีค่ะแล้วซีตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ตัวเองเนี่ยนะ
ตอบตัวเอง
เพราะอะไรอ่ะ ทำไมเราไม่โยนอันนี้ให้นุนิวไป
จริงๆก็จริงๆจริงๆก็อยู่ด้วยกันครับผมใช่จริงๆอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีแบบจริงๆก็ตามหนูเลยครับผมมันก็จะมี
เออ อืม
feel แบบนั้นแล้วก็จริงๆเขาชอบแบบตัดสินในแบบว่า อะอย่างอย่างเช่นในวันนี้เลยเงี้ยเราแบบว่าคอมเมนต์เพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่า
ค่ะ
ก็มีแบบ anti fan ไปว่าผู้หญิงคนนั้นหรืออะไรคนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกผิดกับสิ่งนี้มากๆแต่ที่จริงเขาเป็นเพื่อนเราบางทีแบบว่าทุกคนแบบว่าตัดสิน
อ๋อ
เราเองโดยที่แบบในภาพที่ทุกคนคิดกันเองอะไรเงี้ยครับผมมันมีหลายเรื่องมาก
อืม อืมอ่ามันก็เป็นเรื่องลำบากใจนะ
คนในวงการทุกคนต้องมี
ต้องโดน
ไม่มีใครที่
ต้องมีต้องมี
พี่ไอซ์ก็โดน
แบบว่า ไม่มีเออใช่ไม่มีคนที่แบบว่าโดนรัก
พี่ไอซ์เนี่ยโดนแบบ แรงเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้หรอกโอเค
อืมทำให้ดีที่สุดพอมาถึงบางคนแม้แต่ทำดีที่สุดแล้วก็ยังไม่มีใครชอบ
จ้ะ เออ
แต่เขาก็ยังทนอยู่ในสังคม
เขาอยู่วงการ
หรือในวงการต่อไป
แล้วปาล์มค่ะปาล์มตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
นูนิว
จริงๆ จริงๆคำว่าศัตรูเนี่ยมันมาจากคนที่เราสนิทคนที่เรารู้จัก
อืม
อ่าผมไม่ไม่ใช่สิ
ซีเนี่ยนะจะ
หมายถึงว่า
ก็คือ
ปองร้ายนู
นุ
ไม่ใช่
นิว
นิวมีศัตรูอยู่ก็คือซี
ซี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้ว
ไม่เพราะว่าตอนนี้เขาอย่างที่ทุกคนคิดรู้ว่าเออนุ่นนิวเนี่ยกำลังมาอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมาหวังผลประโยชน์หรือว่าแบบมาตีซีตีสนิทแล้วก็แบบว่ากอบโกยผลประโยชน์หรือแบบหวังร้ายอะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อเพื่อผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนที่คิดไม่ดีแล้วก็เออเข้ามาหวังผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยแบบด้วยการเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนสนิทของเขา
อืม
แล้วติชาตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะเขาเป็นคนที่ popular เป็นคนที่ทุกคนรู้จักมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่แล้วใครที่อยู่ในวงการบันเทิงจะให้ทุกคนมารักร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้
อ่ะ จ้ะ
หนูเห็นนะ หลายครั้งคนที่มาเหมือนศัตรูอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารักเลยก็ได้แบบ obsess แต่ว่าไม่ได้ความไม่รู้จะเอาความสนใจมาได้ยังไงจากคนคนนี้
อ๋อ
อืม
บอกว่ารักรักรักแล้วไม่ได้ความสนใจงั้นเกลียดไปเลย หรือว่าแสดงความ
อืม
hate ไปเลย เพื่อจะดึงความสนใจตรงนี้
อืม
อ๋อ
มันมีเหมือนกับเป็น I แบบ anti fan ก็คือแฟน
ก็คือ ก็คือพูดง่ายๆว่าชอบคลั่งไคล้แต่ไม่รู้จะทำให้ซีหันมองเรายังไงก็เลยเข้ามาในรูปแบบคอมเมนต์อะไรไม่ดีบ้างหรือเข้ามาแบบ
ก็ร้ายซะหน่อย
อาจจะมีแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อื
เออ
ม
เราไปทำอย่างนั้นบ่อยไหม
เนี่ย ไม่เคย
ไม่ดูดูเข้าใจ
ทำไมเราดูเข้าใจโลก
เออเวลาอธิบายแล้วมันดูเข้าอกเข้าใจคนนั้นน่ะ
ไม่เพราะว่า ไม่เพราะหนูก็เคยโดนกระแสไม่ดีไง
อืม
หนูเลยรู้สึกว่าแบบสำหรับติช่ารู้สึกว่ามันมันธรรมชาติแต่มันก็แปลกเหลือเกินที่คนคนหนึ่งตื่นมาวันหนึ่งแล้วแบบว่า
อ่า
วันนี้แหละ ฉันเนี่ยอยู่ที่
จะนั่งพิมพ์ด่าคนนี้
เออฉันจะนั่งพิมพ์ด่าคนคนนี้ ฉันจะคิดคำมาเป็นแบบ paragraph หนึ่งอะซึ่งหนูรู้สึกว่ามันมันแปลก แต่ว่ามันก็มีคนอย่างนี้จริง ๆ
อืม
พี่สัญญาว่าพี่จะกิน
ราศี สิงห์ครับ มี
ตอบตัวเองเหรอ
ซีตอบตัวเองแล้วก็ติชา
แล้วติชา ถึงตอนนี้ยังมีแบบคนมาแบบเขียนคอมเมนต์ไม่ดีอยู่อีกเหรอเพราะจากความคิดเห็นเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยคู่นี้มีแต่คนรักมีแต่คน support อะไรเงี้ย
อื ม
มีครับพี่ไอซ์มีเรื่อยๆเลยครับผมอย่างที่บอกไปเม้นเพื่อนเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเข้าใจผิดกุ๊กกิ๊กคุยกันหรือเปล่าแต่จริงๆเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าการที่แบบไปไหนกับผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบเอ๊ะคุยกันแล้วกับคุยกันหรือเปล่าจีบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งไม่มีเลย
มีข่าวว่ามีคนปลอมแล้วก็ทำ เป็นเป็นเหมือนแฟนคลับหรือเป็นข่าวปลอมหรือเป็นเพจปลอมอะไรขึ้นมา
นี่อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งแถลงแถลงกับทางค่ายไปเหมือนกันครับบอกบอกว่าเหมือนแบบว่า
เออ
ได้ ได้ไปเจอตัวจริงมาแล้วแล้วคุยแล้วก็แบบว่าเยอะอะเยอะ
คือเหมือนมาสร้างว่าเขาคนนี้
เยอะ งงเหมือนกัน
สนิทสนมกับคนนี้มาก
ได้เจอกันแล้ว
ได้เจอกันแล้วนั้นแล้วไปนู่นไปนี่มาอะไรเงี้ยสื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม ใช่เรื่องนั้นก็งงเรื่องนั้นก็งงเหมือนกัน
สุดท้ายคุณเป็นถึงขั้นไหนแบบดำเนินคดีไหมหรือต้องอะไรไหมหรือพูดคุย
ก็ก็ดำเนินคดีครับผมก็คุยกับทางค่ายคุยกับพี่ออฟผู้จัดการอะไรเงี้ยว่าเราจะสามารถแบบ
ดำเนินคดี เออ
protect หรือว่า take action ตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
เออ
ใช่
แต่เมื่อกี้ตอนที่อาจารย์ลิงเฉลยว่าเป็นราศีสิงห์
เออ
คือไม่ใช่แค่แบบซีซีดูนิ่งนะแต่มีคนหนึ่งดูตกใจ
เออ มีคนตกใจมาก
มีคนตกใจแล้วหันไปมองเฮ้ยเฮียโอเคเปล่าอย่างนี้
อืม อ่าไหนเชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อยครับ
ไงเพราะเมื่อกี้เรา
ตกใจตกใจ
ห่วง
เห็นไงพอเฉลยเป็นสิงห์แล้วดูตกใจหันไปมอง
เออตกใจเลยอะ ในใจคิดอะไรตอนนั้น
ตกใจไม่คิดว่าเป็นเฮียครับ
เออคือใจคิดว่าถ้าเป็นจะน่าจะเป็นเราซะ
ก็ถ้าถ้าเป็นก็เป็นผมก็ได้ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากไม่ได้อยากให้เป็นเฮียเท่าไหร่
เอ อดูดิโอ้โหแล้วทำไมพอเป็นเฮียใจใจเรารู้สึกว่าไง
ที่ผ่านมาเฮียก็ผ่านมาได้ตั้งเยอะแล้ว
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ด้วยกัน
อ่ะ
เออ
อยู่ดีครับ
จากที่รู้จักกันจากที่รู้จักกันมานานจริงๆเฮียเขาเป็นไง
จริงๆเป็นห่วง
sensitive ไหม
คิดว่าทุกคนแหละครับทุกคนถ้าเวลาเจออะไรที่แบบเราไม่ได้ผิด
อืม
แล้วเขามาว่าอย่างเงี้ยยังไงเราก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะจัดการกับอารมณ์ของเรายังไง
ใช่
อืม
จริงๆเฮียไม่ได้เจอคนเดียวครับหนูก็เจออีกรูปแบบหนึ่งหลายแบบหลายแบบมาก
คือต่างคนต่างก็เจอก็ให้กำลังใจกันยังไงเวลาเจอเหตุอะไรไม่ดี
ใช่ ก็ให้กำลังใจพูดปรึกษากันกอดกันอะไรเงี้ยครับผมแต่เรารู้สึกว่าอย่างที่คุยกันคือแบบว่าอันไหนที่เราไม่ได้ทำอ่ะเราก็อย่าไปให้ให้ค่ามัน
เออ เออ อืม
เออเราอย่าไปสนใจมันมันแบบไม่เกิดผลดีต่อชีวิตเราพอเราไปให้ค่ามันเรารู้สึกแบบดาวน์แล้วก็ทำอะไรต่อทำงานลำบากอะไรเงี้ย
โอเค อืม
ใช่ทุกวันนี้เราก็ทำ ในแบบรูปแบบเราให้ออกมาดีที่สุดในไหนเรื่องไหนผิดเราก็เท
อืม
action แล้วก็ทำพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่ะวันนี้ท่านนุนิวอยากให้กำลังใจเฮียอยากจะบอกอะไรเขา
สู้ๆนะเฮียยังไงเฮียก็มีหนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็ <laughs> ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยครับ
นะอ่ะก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยมอบวัตถุ
ครับ